และลำดับต่อไปนะคะ น้องก็มาจากเลเวล 2 เหมือนกัน ขอเชิญคุณพีระดลพีระกุลชัยคุณน้องวินค่ะ เชิญค่ะน้องวินครับกลางเวทีเลยลูก น้องวินเรียนอยู่อนุบาล 2 นะคะ น้องวินมาทำอะไรคะวันนี้ อ้าวเสียง phonic ใช่ไหมครับ น้องวินพร้อมยังครับพร้อมแล้วอ่านเลยครับลูก
E E L M J M R L A L L I L I L A L A L E N H J M M L A L K L A L K L I L I J I J.
จบยังครับน้องวินโอ้จบแล้วเก่งมากเลย โอ้โห ปกติน้องวินจะเป็นคนที่พูดน้อยมากเลยนะคะ แต่วันนี้อ่านออกเสียงได้ชัด เชิญค่ะ น้องวินเชิญครับลูก ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นน้องที่มาจากเลเวล 3 นะคะ ขอเชิญนะคะ คุณพานุพงษ์สาแหลกทอง